มากินข้าวกันทุกคน มื้อเช้าของคนไทยคืออะไรคะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่ง ปกติอะ ปกติเลิกงานเร็วกว่านี้ ปกติเลิกงานหกโมงครึ่ง แต่ว่าวันนี้มีปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานตื่นสายใช่ปะก็เลย ก็เลยกลับบ้านช้ากว่าปกติ ปกติ ส่งเวรปุ๊บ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 หกโมงครึ่งก็หรือว่า สิบนาที จะแปลจากภาษาเยอรมันเป็นภาษาไทย จะพูดว่าสิบนาทีหลังหกโมงครึ่ง ภาษาไทยเขาไม่พูดกันเนาะ หกโมงสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงบ้านแล้วปกติอะ วันนี้ก็กินเป็นยำตีนไก่นะ นี้ลวกตีนไก่เพิ่ม มันเป็นของเมื่อวานแล้วตอนนี้มันเหลือ แล้วก็น้ำยำมันก็แซ่บเนาะ ก็เลย ลวกตีนไก่ใส่เข้าไปเพิ่ม พูดตีนไก่ไม่พอเลย เล็บมือนาง แล้วก็อันนี้เป็นพะโล้ พะโล้นี่กินมากี่วันแล้วเนี่ย สามสี่วันแล้วมั้ง ก็ยังเหลืออยู่นะ ตอนแรกมันไข่มันหมด แล้วตอนนี้เราไปซื้อไข่มาเพิ่ม ก็ใส่ไข่เข้าไปเนาะ กินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกันนะ วันนี้มีข้าวเหลือเมื่อวาน กิน มื้อเช้าของคนไทยเนี่ย พะโล้ ยำเล็บมือนาง ฝรั่งเห็นแล้วฝรั่งร้อง เพราะว่าปกติฝรั่งกินอะไร ขนมปัง ขนมปังหนึ่ง เราอยู่บ้านแฟนเรากินข้าวไม่อิ่มทุกที มื้อเช้า นี้จะมาคุยเรื่องเวลาการทำงานบ้าง ว่าเวลาการทำงานที่เนี่ย มันดีกว่าเมืองไทยนะ เพราะว่า ตอนนั้นเราทำคลิปไอ้นี่ไปใช่ปะ ที่บอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวจะมาเล่า เดี๋ยวจะมาพูดข้อดีของการเป็นพยาบาลที่เยอรมันอะไรเงี้ย แล้วเราก็จบด้วยว่าไม่มีอ่ะ จริงๆมันก็มี ไม่งั้นเราก็ไม่มาหรอก ก็พูดเล่นเนาะ หยอกหยอก แล้วก็สนับสนุนนะ ถ้าเกิดใครจะมาอยู่เยอรมันอะไรแบบนี้ คือที่นี่ชั่วโมงการทำงานมันน้อยกว่าเมืองไทยเยอะ ทำงานแค่สิบชั่วโมง เฮ้สิบชั่วโมง ไปเอามาจากไหนสิบชั่วโมง แปดชั่วโมงต่อวัน ห้ามเกินนี้ด้วยนะ แปดเก้าชั่วโมงอะไรเงี้ย อย่างเว้นดึกเราทำเก้าชั่วโมงใช่ป่ะ แต่ว่าเว้นกลางวันนะห้ามเกินแปดชั่วโมง ต่อวัน ห้ามเกิน ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่ว่า อุ๊ย มีคนป่วยกระทันหันแล้วต้องขึ้นเวรต่ออะไรเงี้ย ไม่มีค่ะ มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเขามันเป็นกฎหมายด้วยอะไรด้วย แล้วก็สมมติว่ามีใครป่วยกระทันหันอะไรเงี้ย แล้วสมมติว่าเราอยู่เวรเช้าใช่ป่ะ แล้วเวรบ่ายป่วยกระทันหันเขาไม่มาอะไรเงี้ย เวรเช้ารอดตัวเลยนะ เวรเช้าเชิดเลย เพราะว่า ไม่มีทางที่กูจะต้องอยู่ต่อ ถ้าเป็นเมืองไทยอะ เวรบ่ายไม่มา สมมตินะ เวรบ่ายอุบัติเหตุหรืออะไรเกิดขึ้นเมืองไทยเราไม่ค่อยลาป่วยอยู่แล้วใช่ปะล่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ เวรเช้าโดน โดนเช้าบ่ายแน่ ไม่รอดหรอกค่ะ โอ้ร้อน โอ้ร้อนเกินคุณนะ ใครร้อนอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ไอ้นี่ด้วยชั่วโมงการทำงานยังอยู่เมืองไทยอะส่งเวรเราเคยส่งเวรแบบ คือเคส ไอ ซี ยู อะเราเล่าละเอียดเนอะออกไปอย่างสมมติหมอมากี่โมงหมอสั่งอะไรสั่งอันนี้เพราะอะไรแล้วเราทำไปแล้วหรือยังยังไม่ทำเพราะอะไร แบบมันละเอียดเล่าทุกวินาทีเล่าเหมือนเวรต่อไปกับมาอยู่เหมือนอยู่ในเวรด้วยเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยนานเรามีอยู่สองเตียงแล้วส่งเคยส่งสองชั่วโมงก็มี คือเตียงละชั่วโมงเพราะว่ามันยุ่งทั้งคู่อะไรแบบเนี้ย แล้วปัญหาคืออะไรรู้ปะ ไม่ได้เงินอ่ะมันเศร้าไหม นึกแล้วก็จะร้องไห้ทำไมเมืองไทยมันเป็นอย่างนั้นวะทำไม ทำไมเวลาส่งเวรแล้วถึงไม่ได้เงินอะไรเงี้ยทำไมเราไม่จ่ายตามจริงไปอะไรแบบเนี้ยอย่างสมมติว่าเราส่งเวรถึง อย่างอย่างเวรดึกเนี้ยส่งให้เวรเช้าถึงแปดโมงครึ่ง และที่ที่เราอยู่มันมีวัฒนธรรมแบบนี้ด้วยนะเราลงเวรพร้อมกันสมมุติว่ามีสิบเตียงใช่ป่ะก็จะได้ลงเวร สิบเตียงนี้หมายถึงสิบเตียง ไอ ซี ยู นะถ้าเป็นตึกธรรมดานู่นเจ็ดแต่สิบ อยู่เนี่ยเมื่อกี้เพื่อนที่ทำงานอะ มาช้ามาช้ามากด้วยนะ แต่คนนี้ปกติเขามาช้าอยู่แล้วเป็นคนเวียดนาม มาช้าแบบห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ยวันนี้ห้านาทีกันแล้ว สิบนาทีก็ยังไม่มาสิบห้าก็ยังไม่มาแล้วเพื่อนร่วมงานเราคนที่ขึ้นดึกด้วยกันเขาบอกว่าโทรสิโทรตามอะไรเงี้ย เราไม่ได้โทรเพราะว่า วันนี้มีพยาบาลขึ้นสองคนคนหนึ่งมาหกโมงคนหนึ่งมาหกโมงครึ่ง คนจริงๆแล้วคนที่มาหกโมงต้องรับเวรแล้วไปไปส่งต่อให้คนที่มาหกโมงครึ่งเหมือนเขาจะแบบประหยัดเงินอะประหยัดเงินไปได้ครึ่งชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยจริงๆถ้าเกิดมาหกโมงทั้งคู่แล้วก็ส่งเวรครั้งเดียวแล้วก็ฟังทั้งคู่ก็คือจบใช่ปะ แต่เหมือนจะประหยัดเงินมั้งไม่รู้เหมือนกันหัวหน้าแบบ ที่ทำงานอยากจะประหยัด ก็สรุป สรุปเราก็ไม่โทรจนถึงหกโมงยี่สิบห้าเพื่อนร่วมงานเราก็เหมือนไปเก็บถุงขยะอะไรเงี้ยแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็ถามว่า โทรยัง เนี่ยบอกยังไม่โทรไม่ต้องโทรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวอีกคนนึงก็มาแล้วอะไรเงี้ย นางก็บอกว่าโทรสิ จะได้รู้ว่ามาไม่มาอะไรแบบเนี้ยเราก็ควรจะมาตั้งนานแล้วมันเลยเวลาทำงานไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย สรุปโทรไปก็ไม่รับแล้วแฟนแฟนเขาอะทำงานที่นี่เหมือนกัน เราก็เลยมีเบอร์ใช่ไหมในคอมพิวเตอร์มีเบอร์ทุกคนอยู่ เราก็โทรเบอร์แฟนอีกแต่ว่าก็ไม่แฟนก็ไม่รับอีกสักพัก นางก็โทรกลับมา ว่าเออตื่นสายอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นนี่ก็ลุกไปเขียนเลย ลุกไปเขียนมันจะมีใน มันจะมีใบตารางเวรแล้วก็จะมีใบเดียวๆของแต่ละคนด้วยในใบเดียวๆมันก็จะเขียนว่าวันไหน วันไหนทำงานกี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ยเราก็ไปเขียนใช่ปะแล้วก็ เราก็เขียนปกติเราจะต้องเลิกงานหกโมงครึ่งแล้วใช่ปะเราก็เขียนว่า เราเขียนไปเพิ่มหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมง เพราะเวรเช้ามาเพราะเวรเช้ามาหกโมงครึ่งอะไรแบบเนี้ยก็เขียนรายละเอียดไปตีนไก่อร่อยอยู่นะแต่แพงไปหน่อยถุงละยี่สิบยูโรถุงหนึ่งห้าร้อยกรัมเจ็ดร้อยบาท จึ้งเกินอ่ะให้ดูตีน อยู่ไทยไม่เคยได้เงินตรงนี้เลยทำไมวะทำไมเรา องค์กรเรามันไม่เข้มแข็งหรือมันยังไงทำไมเราถึงไม่ได้เงินส่งเวรตรงนี้วะ มันควรจะได้เนาะ อยู่นี่ทำงานกี่โมงถึงกี่โมง เขียนไปเลย เพราะว่าทำงานต้องได้เงิน เช้ายำตีนไก่งง ฝรั่งงงตาเลือกตาลาน งงตั้งแต่กินตีนไก่แล้วยังจะมางงกินเป็นมื้อเช้าอีก หิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพยายามจะกินน้อยอยากจะลดน้ำหนักโอ้โห เช้าหิวโซ แต่อยู่นี่เราไม่เคยตื่นไปทำงานสายเลยนะเพราะว่า เพราะมีเวลานอนนะมีเวลานอนพอปัจจุบันทำงานแค่เดือนละสิบสี่วัน สบาย นอนจน น่ารักปะ เหมือนนิ้วมือเด็ก ไปนอนดีกว่ากินแล้วนอนไม่ดีนะทุกคน อันนี้พยาบาลสอนไว้ว่าไม่ดีมันจะทำให้เกิดกรดไหลย้อน ไม่ดีไม่ดี บ๊ายบาย